ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวกองกลางในชื่อว่าเอ็ดการ์ดาวิดนะครับผมเป็นกองกลางฉายา The Pitbull นะครับหรือเอ็ดการ์พลังใบของเรานั่นเองเรียกได้ว่าทั้งเกมคือวิ่งไม่มีหมดนะครับเอ็ดการ์ดาวิดเขาเกิดในปี สองห้าหนึ่งหกนะครับถ้าเป็นพุทธศักราชนะครับผม แล้วก็เกิดในวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับตอนนี้ก็อายุประมาณ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ปีนะครับผม แล้วก็เอ็ดการ์ดาวิดนะครับช่วง peak ของเขาก็คือประมาณ หนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับโดยเขาเป็นแข้งที่เป็นกองกลางตัวรับสไตล์ destroyer นะครับซึ่งส่วนสูงเขามีไม่มากนะครับแค่หกร้อยหกสิบแปดเองซึ่ง เรียกได้ว่าบอลยุโรปเนี่ยคือเสียเปรียบเรื่องส่วนสูงมากๆเลยแต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าส่วนสูงไม่ใช่ปัญหาของเขาเลยเพราะว่าเขามีความเร็วต้นที่สุดยอดมากๆแล้วก็การเข้าบอลที่แม่นยำนะครับผม โดยเอ็ดการ์ดาวิดนะครับเรียกได้ว่าเป็น กองกลางที่เคยค้าแข้งทั้งอาเจ็กอัมสเตอร์ดัม อินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็ยูเวนตุสแล้วก็บาร์เซโลนาเรียกได้ว่าสโมสรชั้นนำของยุโรปนะครับมีมีมีเขาหมดเลยนะครับ มีช่วงหนึ่งนะครับที่เอ็ดการ์ดาวิดย้ายเข้ามาในพรีเมียร์ลีกสักแป๊บหนึ่งด้วยนะครับผม แล้วก็เราเห็นเอ็ดการ์ดาวิดครั้งล่าสุดนะครับก็ช่วงบอลโลกนะครับที่มีการ ปะทะคารมกับเมสซี่นะครับผมซึ่ง เขาเป็นกองกลางที่มีความเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะครับส่วนเหตุการณ์ที่ปะทะกับเมสซี่ดังรูปเราก็จะไม่พูดถึงนะครับเราจะพูดถึงในเกมกันนะครับว่าเขาเป็นยังไงนะครับผม ดาวิดร่างนี้ในเกมนะครับผมส่วนตัวผมชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นกองกลางที่เรียกได้ว่า สมชื่อ Destroyer เลยอะแบบวิ่งแม่งโคตรเร็ว Physical Contact ก็ เยอะนะครับแต่ด้วยความที่ผมว่ามันมันควรมากกว่านี้นะถ้าเขาสูงกว่านี้อืมแต่คือด้วยส่วนสูงเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็มี Knuckle Shot มี Low Pass ที่โคตรดีเลยนะครับผมชอบตรงนี้มากๆเลยนะครับของเอ็ดการ์ดาวิดนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับว่าเอ็ดการ์ตัวนี้ค่าพลังเป็นยังไงแล้วก็ stat ต่างๆเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรารับชมไฮไลท์กันก่อนเลยนะครับ โดยพี่เอ็ดการ์พลังใบของเรานะครับก็เรียกได้ว่าคือบางเกมผมก็สงสัยเหมือนกันนะผมไปไปดูเทปที่เขาเล่นมาทั้งเกมหรืออะไรเงี้ยมันแบบ full match ตอนยูเว่ปีปีนั้นน่ะ ก็สงสัยว่าเขาวิ่งได้ไงทั้งเกมอ่ะ ไม่รู้ว่าเขากินแบบ น้ำท่อมกี่ขวดก่อนลงสนามนะครับ แล้วก็เอ็ดการ์ดาวิดนะครับเป็นนักเตะที่เรียกได้ว่ามีมีเวลาในตัวเองมากๆเลยนะถึงแม้ว่า เขาแก่ไปแล้วอ่ะเนี่ยเป็นช่วงที่เขาแบบไม่ไม่ได้ peak แล้ว ผมชอบร่างนี้อย่างหนึ่งเลยนะที่แบบที่สุดเลยและไม่ใช่อย่างหนึ่งก็คือคือ low pass ร่างนี้มันดีมากๆแล้วก็แบบมีลูกแบบ knuckle shot อะ คือยิงไกลแล้วบอลมันมุดอะไรเงี้ยคือคือชอบตรงนั้นมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูไฮไลท์นะครับแล้วก็รับชมไฮไลท์ยาวๆเลยนะครับผม แล้วก็มันจะสรุปให้ท้ายคลิปเหมือนทุกคลิปนะครับผม แล้วเราจะมาพูดถึง stat กับ หลังที่ใช้มานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งผมประทับใจ เอ็ดการ์ ดาวิดตัวนี้มาก ๆ เลยนะ เพราะว่ามันมีสกิล Knuckle Shot แล้วก็แบบพวก Long Range Curler ไม่ใช่ Long Range Curler ดิ แบบ Rising Shot อะไรประมาณเนี้ย คือแบบมันยิงแล้วบอลมันพุ่งแรงดีอะชอบตรงนี้แหละ แล้วก็ stamina มันเยอะมาก ๆ แล้วก็มันมันมีท่าแบบ cut cut behind turn อะไรเงี้ย คือคือชอบตรงนี้มากๆครับผม แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น ดี เอ็ม เอฟ อะตัวเล็กอะมันก็ Physical Contact อาจจะไม่ได้เยอะ แต่มันก็จะแถมมาด้วย speed ที่เร็วมากๆอะซึ่ง acceleration กับ speed คือแบบเวอร์มาก บางทีวิ่งตามกองหน้าทันยังงงอยู่เลยแบบทันได้ไงวะ นะครับ บางช็อตแล้วก็คือจะบอกว่าใครที่เปิดได้เอ็ดการ์ ดาวิดไปไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่าตัวมันเก่งนะ แต่บางทีมันชนมันแบบแย่งบอลมันมันต้องเหลี่ยมมันครับ ถ้าถ้ามันไม่ใช่เหลี่ยมมันมันจะแย่งบอลยากนิดนึงนะครับสำหรับสำหรับตัวเอ็ดการ์ ดาวิดเพราะว่ามันไม่ใช่กองกลางแบบตัวสูงๆ แบบพวก Anchorman อะไรอย่างนี้นะครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปหน้านะครับ ใครอยากให้เล่นตัวอะไรหรือให้แนะนำตัวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม บ๊ายบาย